สวัสดีครับ กระผมนาย Monchai Ponyiam พื้นฐานการจัดการทรัพยากรเกษตรและสิ่งแวดล้อม ภูมิอากาศและการจัดการการเกษตร การจัดการการผลิตพืชและสภาพภูมิอากาศ การจัดการการผลิตพืชมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การผลิตพืชได้ผลผลิตสูง ต้นทุนต่ำ โดยการจัดการที่เกี่ยวกับภูมิอากาศมีทั้งการจัดการพืชให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศ หรือในทางตรงกันข้าม มีการปรับสภาพภูมิอากาศให้เหมาะสมกับพืช โดยมีแนวทางดังนี้ หนึ่ง การจัดการพืชให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศ การจัดการพืชให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศอาจดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ทำการศึกษาข้อมูลทั่วไป เกี่ยวกับพื้นที่ปลูกก่อนเช่น ข้อมูลภูมิอากาศของพื้นที่ ข้อมูลการระบาดของโรคพืชเดิมที่เคยปลูก ตลอดจนผลผลิตที่เคยได้รับ เพื่อใช้เป็นแนวทางประกอบการพิจารณาในเบื้องต้น สอง ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อทราบลักษณะภูมิอากาศที่ดี จะเปลี่ยนแปลงไปในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ทำให้สามารถหลีกเลี่ยงภัย เตรียมการป้องกันล่วงหน้าได้ก่อน สาม ศึกษาหาความรู้ความเข้าใจถึงความต้องการทางธรรมชาติของพืชที่จะเลือกปลูก เพื่อให้การตัดสินใจถูกต้องได้พืชที่เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศของท้องถิ่นมากที่สุด สี่ กำหนดปฏิทินการปลูกพืชให้เหมาะสมตามชนิดพืชโดยต้องคำนึงถึงว่าพืชจะได้รับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ตลอดจนฤดูปลูก จนถึงการเก็บเกี่ยวได้จังหวะพอดี เพื่อให้ได้ผลผลิตมีปริมาณและคุณภาพที่สูงสุด ห้า ในกรณีของพืชไร่ เพิ่มจำนวนต้นปลูกให้มากที่สุดให้เต็มศักยภาพของแต่ละพันธุ์ เพื่อเพิ่มพื้นที่รับแสงต่อไร่ให้ได้มากที่สุด เพื่อผลผลิตต่อไร่สูงสุด หก ในไม้ยืนต้นหรือไม้พุ่ม ลดระยะห่างระหว่างต้นหรือระหว่างแถวลง เพื่อเพิ่มจำนวนต้น เพิ่มพื้นที่รับแสงต่อไร่ของพืช ความเหมาะสมของจำนวนต้นต่อไร่ของพืชแต่ละชนิดไม่เท่ากัน ในการพิจารณาลดระยะห่างจึงควรเป็นระยะพอเหมาะพอดีที่ไม่ทำให้พืชเกิดการแข่งขัน แย่งชิงแสงและธาตุอาหารกัน จนมีผลกระทบต่อผลผลิตโดยรวม เจ็ด เลือกใช้พันธุ์ที่มีทรงพุ่มที่ทำให้พืชมีพื้นที่ใบรับแสงสูง เช่น ทรงพุ่มรูปกรวย หรือการเรียงตัวของใบ เช่น พันธุ์ใบที่มีใบแคบ เรียว และตั้งชัน ที่ทำให้แสงส่องผ่านในทรงพุ่มได้มากขึ้น เป็นต้น แปด ทำการเขตรกรรมที่เร่งให้มีพืชมีการเจริญเติบโต หรือสร้างพื้นที่ใบได้เร็วที่สุด เช่น เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน และให้น้ำตามที่พืชต้องการ ป้องกันกำจัดแมลงและศัตรูพืช เก้า จัดระบบการปลูกพืช ทั้งการปลูกพืชร่วม พืชแซมหลายๆชนิดพร้อมกัน เช่น ปลูกยางแซมด้วยถั่ว หรือสับปะรดระหว่างแถว หรือการปลูกพืชหมุนเวียนทีละชนิดอย่างเหมาะสม เช่น ปลูกข้าวโพดแล้วตามด้วยถั่วเหลือง ก็จะทำให้มีการใช้ประโยชน์ที่ดิน มีการใช้พลังงานแสงให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าสูงสุด สิบ ใช้พันธุ์พืชที่ต้านทานการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืช สิบเอ็ด การปลูกพืชบริเวณที่ลมแรง ควรเลือกพืชชนิดที่ต้านทานลม หรือใช้สารหรือใช้สายพันธุ์ที่มีทรงพุ่มโปร่ง ลำต้นและกิ่งเหนียว ต้านทานลม หรือใช้เทคนิคด้านเขตกรรมช่วย เช่น การตัดแต่งกิ่ง การสร้างทรงพุ่ม ทิศทางการปลูกพืช หรือทำแนวกันลมด้วยพืชต้นสูงเช่น สน หรือปลูกพืชพันธุ์ที่มีลักษณะทรงพุ่ม ต้านทานลมเป็นแนวป้องกัน เป็นต้น สิบสอง จัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำร่วมกับการเพิ่มอินทรียวัตถุแก่ดิน เช่น การปลูกพืชคลุมดินตระกูลถั่วเพื่อช่วยรักษาความชื้น ความชุ่มชื้นให้แก่ดิน เพิ่มประสิทธิภาพการอุ้มน้ำของดินให้ดีขึ้นหรือการปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการชะล้างดินและการพังทลายของดิน เป็นต้น สิบสาม เก็บรวบรวมหรือศึกษาปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยของท้องท้องถิ่น เพื่อการวางแผนกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูร้อนเป็นการป้องกันการขาดแคลนน้ำได้ล่วงหน้า ตลอดจนเตรียมการขุดลอกคูคลองระบายน้ำ เพื่อเตรียมแผนป้องกันหากเกิดฝนตกมากเกินไป จะสามารถระบายน้ำออกได้ทัน สิบสี่ เลือกปลูกพืชที่มีอายุสั้น ใช้น้ำน้อย ทนแล้งและเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วในช่วงฤดูแล้ง เพราะจะทำให้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก่อนที่จะเกิดความเสียหาย เพราะการขาดน้ำได้ สอง ปลูกพืชในโรงเรือนควบคุมภูมิอากาศ ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่มีอยู่แล้ว หรือต้องการปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ หรือเพื่อเพาะกล้าพันธุ์พืชหายาก หรือพืชที่มีการผลิตเมล็ดพันธุ์ยากและมีราคาสูง จำเป็นที่จะต้องใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยในการปรับสภาพภูมิอากาศให้เหมาะสมกับการความต้องการของพืชนั้นๆ เช่น การปลูกพืชในโรงเรือน กรีนเฮาส์ ที่สามารถควบคุมภูมิอากาศ หรือเลียนแบบภูมิอากาศให้ใกล้เคียงกับที่พืชต้องการได้ เช่น ลดหรือเพิ่มอุณหภูมิ ควบคุมความชื้น ลดหรือเพิ่มความเข้มและชั่วโมงแสงแดด ป้องกันฝน ป้องกันลม ป้องกันแมลงศัตรูพืช หรือสภาพแวดล้อมอื่นๆให้เหมาะสมกับความต้องการของพืชได้ เป็นต้น เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศบริเวณรอบๆในโรงเรือน ไม่ควรปล่อยให้มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุม เพราะจะทำให้การหมุนเวียนของอากาศลดลง นอกจากนี้การติดตั้งพัดลมระบายอากาศภายในโรงเรือนเป็นช่วงๆก็สามารถช่วยให้การหมุนเวียนของอากาศดีขึ้น ส่วนพื้นที่ที่มีลมพัดตลอดเวลาควรปิดด้านข้างของโรงเรือนเพื่อลดการสูญเสียความชื้น สองจุดหนึ่ง ประเภทของโรงเรือน ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโรงเรือนเป็นหลายระบบ ดังนี้ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรือนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิและความชื้นสัมพัทธ์ได้แก่ หนึ่ง ระบบอุณหภูมิและควบคุมความชื้นโดยแผ่นระเหยน้ำ Evaporative Cooling System ระบบนี้สามารถลดอุณหภูมิในโรงเรือนและควบคุมความชื้นด้วยพัดลมดูดอากาศจากภายในโรงเรือนออกอีกด้านของโรงเรือน ทำให้อากาศที่ถ่ายเทเข้ามาแทนที่พัดผ่านแผ่นระเหยน้ำ Cooling Pad จึงนำความเย็นและความชื้นเข้าสู่โรงเรือน สอง ระบบอุณหภูมิและเพิ่มความชื้นโดยการพ่นหมอก Fog Cooling and Humidity System ระบบนี้ใช้ปั๊มแรงดันสูงพ่นละอองน้ำขนาดเล็ก เพื่อลดอุณหภูมิและเพิ่มความชื้นภายในโรงเรือนโดยตรง สองจุดหนึ่งจุดสอง โรงเรือนที่สามารถควบคุมการใช้น้ำได้แก่ หนึ่ง ระบบการใช้น้ำขึ้นโต๊ะ Eddy and Flush System สามารถให้ปุ๋ยไปกับระบบการให้น้ำในขณะเดียวกัน สอง ระบบ มินิสปริงเกอร์ Mini Sprinkler System ใช้สำหรับล้างใบพืชหลังฉีดพ่นสารเคมีได้ด้วย สาม ระบบหัวน้ำหยด Dripper System ให้น้ำแบบหยดและสามารถให้ปุ๋ยไปพร้อมกัน สองจุดหนึ่งจุดสาม โรงเรือนที่สามารถควบคุมแสง เป็นระบบโรงเรือนที่ช่วยในการผลิตพืชวันสั้น Short Day Plant หรือพืชวันยาว Long Day Plant ได้แก่ หนึ่ง ระบบตาข่ายพรางแสง Automatic Shading System ด้วยผ้าตาข่ายพรางแสงสามารถเปิดและปิดเพื่อควบคุมแสงตามปริมาณและช่วงเวลาที่พืชต้องการได้ สอง ระบบเพิ่มแสงเพื่อการเจริญเติบโต Lighting System ระบบแสงเลียนแบบแสงแดดเพื่อช่วยเพิ่มช่วงการได้รับแสงตามที่พืชต้องการ ซึ่งระบบนี้สามารถเพิ่มกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชได้ สองจุดหนึ่งจุดสี่ โรงเรือนสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสังเคราะห์แสงได้แก่ หนึ่ง ระบบควบคุมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู Control System เพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้น สอง ระบบตรวจวัดสภาพภูมิอากาศ ไมโคร ขออภัยครับ สอง ระบบตรวจวัดสภาพภูมิอากาศ Meteorological System เป็นระบบที่มีเครื่องตรวจวัดหาปริมาณความเข้มแสง ความเร็วลม ทิศทางลม ปริมาณฝน อุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส เพื่อนำไปปรับสภาพภูมิอากาศให้เหมาะสมตามความต้องการของพืชได้ สาม ระบบควบคุมการทำงานโดยคอมพิวเตอร์ Computer Control System ใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวควบคุมการทำงานของระบบปรับสภาพภูมิอากาศต่างๆ ภายในโรงเรือนตามโปรแกรมที่ได้กำหนดไว้ล่วงหน้า สองจุด สอง ข้อควรคำนึงในการพิจารณาสร้างโรงเรือน มีดังนี้ สองจุดสองจุดหนึ่ง ประหยัด โรงเรือนที่เลือกใช้ควรเป็นแบบประหยัดเหมาะสมตามความจำเป็นการผลิตพืช เพื่อลดต้นทุน เช่น โรงเรือนที่ใช้ในการผลิตพืชผัก ใช้หลังคาโรงเรือนมุงด้วยพลาสติก ที่แอนตี้ยูวี ก็น่าจะเพียงพอ ถ้าเป็นสวนกล้วยไม้ มุงด้วยตาข่ายพรางแสง หลังคาเป็นแนวราบด้วยการสลับสูงต่ำ เพื่อประโยชน์ในการระบายอากาศ การลดอุณหภูมิในโรงเรือนประเภทนี้ใช้การพ่นน้ำช่วย แต่ถ้าพื้นที่มีการระบาดของโรคและศัตรูมากควรใช้โรงเรือนแบบปิด เป็นต้น สองจุดสอง ระบายอากาศดี การระบายอากาศหรือการหมุนเวียนอากาศภายในโรงเรือนมีผลต่ออุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส และการระบาดของโรคภายในโรงเรือน หากโรงเรือนตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีการหมุนเวียนของอากาศไม่ดีก็จะทำให้เกิดการสะสมของความร้อนและความชื้นในโรงเรือน ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการระบาดของโรค โรงเรือนจึงควรเป็นประเภทที่สามารถเปิดด้านข้างได้หรือทำหลังคาโรงเรือนสองชั้นระบายอากาศ แต่หากโรงเรือนที่ตั้งอยู่ในสภาพพื้นที่ที่มีลมพัดตลอดทั้งวัน ก็อาจทำให้ความชื้นสัมผัสในโรงเรือนลดลง ซึ่งมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช โรงเรือนควรปิดด้านปะทะลม หรือเปิดปิด ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของแต่ละฤดูกาล สองจุดสองจุดสาม ไม่ขวางทางลม การก่อสร้างโรงเรือนควรพิจารณาทิศทางลมเป็นสำคัญ ต้องไม่ขวางทางลม ถ้าพื้นที่มีลมแรง ควรลดความสูงของโรงเรือนลง โดยเพิ่มพื้นที่ด้านข้างแทน เพื่อให้ระบายความ เพื่อให้ระบายลมได้เร็วและดีขึ้น หากมีหลายหลังติดต่อกัน ต้องทำรางน้ำให้ไหลตามลาดเอียง และต้องให้น้ำไหลเร็ว หรือน้ำควรไหลลงสองด้าน ความกว้างของรางน้ำขึ้นอยู่กับพื้นที่รับน้ำตามความเหมาะสม สองจุดสองจุดสี่ ดัดแปลงได้ง่าย โรงเรือนหากถอดประกอบได้ยิ่งดี ช่วยให้ง่ายต่อการดัดแปลง ให้เหมาะต่อสภาพพื้นที่และความต้องการของพืช สองจุดสองจุดห้า หลีกเลี่ยงการใช้กระแสไฟฟ้า การสร้างโรงเรือนไม่ว่าแบบใดก็ตามเป็นการลงทุน ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น และโรงเรือนบางระบบไม่สามารถดำเนินการได้หาก ไม่มีกระแสไฟฟ้า ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงถ้าไม่จำเป็น บางส่วนจากภูมิอากาศและการจัดการการเกษตร เอกสารการสอนชุดวิชา พื้นฐานการจัดการทรัพยากรเกษตรและสิ่งแวดล้อม Fundamentals of Agricultural Resource Management and Environment สาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กระผมนาย Monchai Ponyiam สวัสดี